โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ จริงๆวันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะฮะก็แค่จะมาอธิบายนะทุกคนว่า เตะ shifter S1000 ยังไงให้มันนะนะเตะ shifter S1000 ยังไงให้มันแบบมันให้มันแบบสนุกแบบสุดๆนะทุกคนคือถ้าเทียบกับS1000 โฉมแรกอะพวกโฉมที่ผมเคยขี่อะนะพวก12 13 14อะโฉมแรกอะ อันนั้นเขาเป็นเอกลักษณ์ก็คือการเตะ shifter คือแบบ เตะแล้วแม่งแบบ ปุ้งปังมากนะคือเตะยังไงก็ดังนะแต่พอมา โฉมกลางแล้วเนี่ย15 16ขึ้นไปเนี่ย shifter ถามว่าเตะดังไหมทุกคนเตะดังนะแต่ถ้าให้เทียบกับโฉมแรกเนี่ยโฉมแรกเตะสนุกกว่านะ shifter แต่พอมาโฉมนี้เนี่ยเขาไปเน้นในเรื่องของ ความ smooth นะความ smooth ของเกียร์ซะมากกว่าเนาะรอยต่อระหว่างติดเกียร์ต่อเกียร์เนี่ย ก็คือทำได้ดีกว่าโฉมแรกนะแต่โฉมแรกเนี่ยเตะมันนะเตะยังไงก็ดังนะทุกคนดังแบบผมว่าดังที่สุดแล้วของ S1000 นะ พอไปเน้นในเรื่องของความ smooth ในเรื่องของเกียร์แล้วนะมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ ท่อที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือแบบ สตาร์ทตดผ่อนก็ตดอย่างเงี้ยนะคือแบบทุกอย่างคือตดไปหมดนะโฉมนี้ ก็คือวันนี้นะผมก็เลยจะมาอธิบายนะทุกคนว่า เตะ shifter ยังไงให้มันสนุก คือปกติเนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์ถูกไหมทุกคนเวลาเข้าเกียร์หนึ่งเนี่ยก็คือตบลงถูกไหมตบลงแล้วก็งัด2 3 4ถูกปะทีนี้ ผมจะมาบอกวิธีแล้วกันว่า เตะยังไงให้มันทุกคน ปกติเราเตะอย่างนั้นแหละตบ1งัด2 3 4แต่ทีเนี้ย ปกติที่ผมขับเนี่ย ตบ1ปุ๊บเวลาผมงัด2ทุกคนเวลางัด2เนี่ยผมจะกระแทกคันเร่ง สังเกตนะทุกคนสังเกตนะคลิปที่ผ่านมาของผมเนี่ยเวลา ขับเนี่ยเวลาผมเข้าเกียร์เนี่ยผมจะกระแทกคันเร่งตลอดเนาะ ซึ่งก็ มีน้องๆหลายคนเลยนะ inbox ส่วนตัวเข้ามาถามก็มีนะหรือว่าแบบคอมเมนต์ถามก็มีว่าทำไมเวลาพี่เข้าเกียร์แล้วพี่ถึงต้องกระแทกคันเร่งด้วยนะหรือว่าพี่ถึงต้องเบิ้ลคันเร่งด้วยจริงๆมันไม่ใช่เป็นการเบิ้ลนะทุกคนจริงๆผมกระแทกนิดนึงนะปกติขับปุ๊บ ตบ1ใช่ไหมเวลางัด2เนี่ยผมจะกระแทกนิดนึงทุกคน2เนี่ย3 4อย่างเงี้ยทุกคน5 6 เพราะว่าปกติแล้ว S1000 เนี่ยโฉมนี้นะถ้าสมมติ เตะปกติเนี่ย ถามว่าดังไหมปกติมันก็ดังอยู่แล้วมันก็ดังแบบพึบพับพึบพับนะทุกคนแต่ถ้าทุกคนเพิ่มการกระแทกคันเร่งเข้ามานิดนึงนะทุกคนเพิ่มการกระแทกคันเร่งเข้ามานิดนึงนะครับ เสียงมันจะแตกต่างทันทีนะทุกคนบอกเลยว่า อารมณ์การขับขี่จะสนุก มากขึ้นนะอารมณ์การขับขี่จะสนุกมากขึ้นเสียงจะต่างกับการที่เราไม่กระแทกคันเร่งอย่างแน่นอนนะทุกคนเท่าที่ผมลองค่ายอื่นมาเนี่ย ผมไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยติด สูตรนี้นะไอสูตรที่แบบเข้าเกียร์แล้วก็ กระแทกคันเร่งนิดนึงเวลาเตะ shifter ผมรู้สึกว่าเวลาผมไปขี่ค่ายอื่นอะสูตรนี้ไม่ติดทุกคนแต่เวลา S1000 เนี่ยติด ถ้าเป็นโฉมเก่าเนี่ย ไม่ต้องกระแทกก็ดังนะทุกคนคือดังตั้งเลยนะแบบโหดมาก เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาลองพอดีวันนี้ กำลังจะกลับบ้านพอดีนะเย็นแล้วกำลังจะกลับบ้านพอดีแล้วก็เพิ่งนึกถึง นะเพิ่งนึกได้นึกขึ้นได้ว่าแบบ มีคนถามเราเข้ามาเยอะวันนี้ก็เลยนะจะ ไขข้อสงสัยของทุกคนเลยว่าทำไมเวลาผม เข้าเกียร์เนี่ยผมจะต้อง กระแทกคันเร่งนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองให้ทุกคนได้ฟัง แต่ถ้าอยาก เทียบเสียงหรือให้มันได้อรรถรสจริงๆนะทุกคน หยิบหูฟังขึ้นมาใส่เลยนะทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ นะเราไปลองกันนะเดี๋ยวผมจะเทียบเสียงให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะ ถ้าทางที่ดีนะอย่างที่ผมบอกก็คือ เอาหูฟังขึ้นมาใส่เลยนะเทียบเลยนะทุกคนมันจะต่างกันมากนะต่างกันจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวข้างหน้ามันมีอุโมงค์ทุกคนก็เลยแบบ คืออยากให้เสียงมันแบบชัดๆเลยแบบ ชัดเจนไปเลยนะทุกคน คือถนนเส้นนี้เนี่ยปกติรถมันน้อยอยู่แล้วนะทุกคน ถ้าไปลองข้างนอกเนี่ยรถค่อนข้างเยอะแล้วเวลานี้แบบมันเย็นด้วยไงก็เลยแบบ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองนะแบบ ไม่กระแทกคันเร่งนะทุกคนแบบ ขี่ธรรมดาเตะ shifter ธรรมดาเลยนะ ตอนนี้แบบผมเปิดชิวหมวกด้วยจะได้ยินเสียงแบบชัดเจนเลย ผมจะ เตะธรรมดานะทุกคน เห็นไหมคือแบบ คือมันก็มีเสียงแต่มันจะแบบเสียงมันจะ ไม่ค่อยได้อารมณ์เท่าไหร่ เสียงจะไม่ค่อยได้อารมณ์เท่าไหร่มันก็จะดังแบบพึบพึบอะทุกคนอันนี้คือเตะธรรมดานะ เดี๋ยวผมยูเทิร์นเดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ฟังจะชัดอีกรอบหนึ่งนะไม่มีการกระแทกคันเร่งนะอันนี้คือแบบ การเข้า shifter ปกติเลยนะ อันนี้ผมเปิดชิลเลยให้แบบได้ยินเสียงชัดเจนเลย อันนี้คือผมผ่อนนะมันเลยตดทุกคน เห็นไหมคือถามว่าดังไหมมันก็ดังนะดังในระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้แบบ feel อารมณ์แบบ ความดังของ shifter ที่มันเป็นเคยเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วอะ คือผมจะเรียกพวกนี้ว่าการเล่นกับเกียร์นะแล้วยิ่งแบบถ้ารอบสูงๆรอบมันได้นะทุกคนผมบอกเลยว่ามันมากนะ ถ้ายิ่งแบบรอบสูงๆรอบได้แล้วเตะเกียร์พร้อมกระแทกคันเร่งเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันนะไม่ผิดหวังแน่นอน ปกติเวลาที่ ผมจะเล่นเกียร์เนี่ยผมจะชอบเล่นแบบ ในอุโมงค์อย่างเงี้ยทุกคนใต้แบบสะพานใต้ทางด่วนนะ มันนะทุกคนแล้วแบบเป็นเสน่ห์มากเลยนะ ผมไม่รู้นะแต่ส่วนตัวผมเวลา ผมไปใช้สูตรนี้กับ ค่ายอื่นรุ่นอื่นนะไม่เป็นไม่ติดนะทุกคน ไม่รู้นะเป็นอะไรแต่ว่า S1000 เนี่ยติด โอเคเดี๋ยว ผมจะมาลอง เตะ shifter พร้อมกับกระแทกคันเร่งนะทุกคน ดูมือผมดีๆนะผมกระแทก และยิ่งถ้ารอบสูงๆรอบได้เนี่ยบอกเลยว่าเสียงหวานมาก เสียงโหดเลยนะคน เห็นปะโอ้โห กระแทก บอกเลยว่าโคตรโหดนะ ลองไปเล่นกันดูทุกคนเป็นแบบทริคเล็กๆน้อยๆนะ เตะพร้อมกระแทก เดี๋ยวผมขอลองอีกรอบนึงนะทุกคน รอบนี้เดี๋ยว จะเตะแบบ พร้อมกระแทกให้ดูอีกรอบนึงนะ เห็นปะคือแบบโอ้โหเตะปั้งเตะปั้งอะทุกคน เห็นปะ วู้มันเลยนะทุกคน นี่คือที่หลายๆคนถามเข้ามานะว่า ทำไมเวลาผมเข้าเกียร์ผมจะต้องกระแทกคันเร่งผมจะต้องแบบเบิ้ลเครื่องจริงไม่ได้เบิ้ลนะเบิ้ลคือแบบนี้นะแต่ว่าการกระแทกคันเร่งคือแบบ เข้าเกียร์อย่างนี้นะ เห็นปะ นิดนึงแค่นิดเดียวจริง สนุกนะทุกคน ถ้าใครที่ขี่ S1000 เนี่ยลองไปทำดู โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้โดยประมาณนะทุกคนก็เป็นแบบทริคเล็กๆน้อยๆนะเป็นลูกเล่นนิดนึงเนาะเพื่อแบบ อารมณ์ในการขับขี่มากขึ้นเนาะ เตะ shifter แล้วก็ กระแทกคันเร่งนิดนึงแค่นิดเดียวนะทุกคน นะมันจะเพิ่มแบบ เสน่ห์ในการขับขี่มากขึ้นนะเพิ่มเสน่ห์ในการขับขี่มากขึ้นก็ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับกดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลากันไปก่อนนะครับกลับบ้านก่อนนะทุกคนแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ